จุดประสงค์การเรียนรู้ ระบุหน่วยวัดปริมาณต่างๆของสารด้วยหน่วยในระบบ SI ในการนะครับระบุนะครับของการวัดนะครับปริมาณต่างๆครับในชีวิตประจำวันครับไม่ว่าจะเป็นนะครับความยาวนะครับมวลนะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับนะอาจแตกต่างกันนะครับในแต่ละประเทศนะครับนะ เช่นนะครับมวลเนี่ยนะครับอาจจะเป็นกิโลกรัมนะครับหรือว่าเป็นปอนด์ใช่ไหมครับหรือความยาวเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเซนติเมตรนะครับหรือว่าเป็นฟุตครับดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีปัญหาครับนะเช่นครับในการเปรียบเทียบครับหรือการสื่อสารเนี่ยอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อให้การสื่อสารข้อมูลเนี่ยนะครับถูกต้องครับแล้วก็เข้าใจตรงกันครับจึงมีการตกลงนะครับร่วมกันครับเพื่อให้มีหน่วยนะครับมาตรฐานสากลเกิดขึ้นครับนักเรียนครับดังนั้นครับหัวข้อนี้ครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกันเรื่องหน่วยวัดครับโอเคนะ 4.1 ครับหน่วยในระบบ SI ครับในปีนะครับพุทธศักราชนะครับ 2503 โหซึ่งนานมากแล้วนะครับ ที่ประชุมนานาชาติเนี่ยว่าด้วยการชั่งแล้วก็การวัดนะครับได้ตกลงให้มีหน่วยวัดสากลขึ้นนะครับเรียกว่าระบบหน่วยวัดระหว่างประเทศครับหรือเรียกย่อๆว่าหน่วย SI นะครับบางทีเราก็เรียกว่า SI unit นี่แหละครับผมนะครับซึ่งนะครับหน่วย SI พื้นฐานนะครับก็ประกอบไปด้วยทั้งหมด 7 หน่วยนะครับหรือว่ามี 7 หน่วยด้วยกันครับซึ่งเป็นหน่วยที่ไม่ขึ้นต่อกันครับและสามารถนำไปใช้นะครับกำหนดหน่วยอื่นๆได้นะครับเมื่อมีครับหน่วย SI พื้นฐานเกิดขึ้นครับก็ทำให้เกิดครับ หน่วย SI อนุพัฒน์ครับโอเคว่าซึ่งหน่วย SI อนุพัฒน์คืออะไรนะครับก็เป็นหน่วยอื่นๆนี่แหละครับที่มีความสัมพันธ์นะครับการทางคณิตศาสตร์ของหน่วย SI พื้นฐานนั่นเอง โอเคนะนักเรียนครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูนะครับว่าหน่วย SI พื้นฐานครับ7หน่วยครับที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับมีอะไรกันบ้างครับและนักเรียนครับก็จะเจอบ่อยมากเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะเป็นจะต้องที่รู้จักนะครับนะก็คือปริมาณครับอันแรกเลยครับก็คือมวลครับมวลครับชื่อหน่วยครับก็ชื่อว่ากิโลกรัมครับเราใช้สัญลักษณ์ของหน่วยว่า kg ก็คือตรงไปตรงมาเลยครับกิโลกรัมโอเคนะ ความยาวครับนักเรียนครับชื่อหน่วยก็ชื่อว่าเมตรครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญลักษณ์ของหน่วยคือ m เล็กโอเค นะครับเวลาครับก็ชื่อหน่วยครับเป็นวินาทีครับนะสัญลักษณ์ของหน่วยก็คือ S นั่นเองนะครับก็คือย่อมาจาก second นะครับอุณหภูมินะครับ ชื่อหน่วยครับก็ชื่อว่าเคลวินนะครับนะสัญลักษณ์ก็คือ K ใหญ่นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ ปริมาณของสารนะครับ ชื่อหน่วยครับก็โมลนะครับนะสัญลักษณ์ของหน่วยคือ MOL ก็คือโมลนั่นเองครับ แล้วก็กระแสไฟฟ้านะครับนะกระแสไฟฟ้าเนี่ยชื่อหน่วยนะครับชื่อว่าแอมแปร์นะครับนะสัญลักษณ์ของหน่วยคือ A ใหญ่นะครับแล้วก็ความเข้มครับแห่งการส่องสว่างนะครับก็ชื่อหน่วยครับชื่อว่าแคนเดล่านะครับนะซึ่งสัญลักษณ์ของหน่วยก็ชื่อว่า CD นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนเนี่ยก็จะได้นะครับเห็นนะครับหน่วยนะครับ SI พื้นฐานนะครับทั้ง 7 หน่วยโอเคไหมครับเราก็จะเจอหน่วยเราเนี่ยนะครับค่อนข้างบ่อยทีเดียวนะครับ นอกจากหน่วยนะครับ SI พื้นฐานครับที่นักเรียนนะครับได้รู้จักกันไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับคราวนี้เรามารู้จักนะครับหน่วย SI อนุพัฒน์กันบ้างนะครับนะจำได้นะครับทุกคนครับหน่วย SI อนุพัฒน์ครับก็คือเป็นหน่วยนะครับที่เกิดจากหน่วย SI พื้นฐานครับมาประกอบกันครับทางคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับนะเช่นนะครับปริมาตรครับปริมาตรครับชื่อหน่วยครับก็ชื่อว่าลูกบาศก์เมตรโอเคป่ะก็คือสัญลักษณ์ของหน่วยครับก็คือ m กำลัง3นะทุกคนจำได้นะครับความยาวเนี่ย ของหน่วย SI พื้นฐานเนี่ยก็คือเมตรจริงไหมครับก็มาประกอบกันครับก็เป็นเมตรคูณเมตรคูณเมตรครับก็คือเป็นนี่เลยครับ m กำลัง3เนาะก็คือลูกบาศก์เมตรครับ หรือความเข้มข้นนะครับก็คือโมลเห็นไหมต่อลูกบาศก์เมตรโอเคนะครับสัญลักษณ์ครับก็คือ MOL ครับนะ per m กำลัง3นั่นเองนะครับหรือความหนาแน่นนะครับก็คือเห็นไหมกิโลกรัมครับต่อลูกบาศก์เมตรนะครับกิโลกรัมเนี่ยนะครับก็คือ kg จำได้ใช่ไหมครับก็เป็นหน่วย SI พื้นฐานนั่นเองนะครับเนาะก็เอามาประกอบกันนะครับนะก็จะกลายเป็นหน่วย SI อนุพัฒน์ครับอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของหน่วย SI อนุพัฒน์นะครับ นอกจากนะครับหน่วยนะครับในระบบ SI แล้วนะครับนักเรียนครับในทางเคมีเนี่ยก็ยังมีหน่วยอื่นๆครับที่ได้รับการยอมรับครับแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับเรียกว่าหน่วยนอกระบบ SI ครับนักเรียนครับเดี๋ยวครูจะพามาดูนะครับหน่วยนอกระบบ SI ครับว่ามีอะไรบ้างครับนักเรียนครับก็จะมีนะครับปริมาณนะครับช่องนี้คือปริมาณครับถ้าเป็นปริมาตรครับชื่อหน่วยก็คือลิตรโอเคไหมครับสัญลักษณ์ครับของหน่วยที่เราใช้ครับคือ L ใหญ่ก็ได้ครับหรือว่า L เล็กครับซึ่งถ้าค่าเนี่ยเทียบกับหน่วย SI นะครับนักเรียนครับ1ลิตรเนี่ยก็จะเท่ากับนะครับ10นะครับกำลังลบ3ครับนะหน่วยก็คือเป็นเมตรกำลัง3โอเคนะหรือถ้าเป็นมวลครับนักเรียนครับกรัมนะครับสัญลักษณ์ก็คือ G นั่นเองนะครับนะซึ่ง ค่าที่เทียบกับหน่วยนะครับ SI ครับซึ่ง1กรัมเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ10กำลังลบ3นะครับกิโลกรัมโอเคนะ หรือหน่วยนะครับที่เป็นหน่วยดอลตันนะครับนี่เลยนะครับสัญลักษณ์ก็คือ DA ครับซึ่ง1ดอลตันครับก็จะมีค่าเท่ากับครับ 1.66 ครับคูณ 10 ยกกำลังลบ 27 กิโลกรัมนะครับนะหรือจะเป็นหน่วยมวลอะตอมครับซึ่งสัญลักษณ์ของหน่วยก็คือ U ครับนักเรียนครับซึ่ง 1U ครับก็จะมีค่า 1.6 ครับคูณ 10 ยกกำลังลบ 27 นะครับกิโลกรัมนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับหน่วยความดันกันบ้างครับนักเรียนครับหน่วยความดันครับก็คือบาร์ครับก็คือนิยมใช้นะครับนะซึ่งสัญลักษณ์ของหน่วยเนี่ยก็คือ BAR นั่นเองครับคือบาร์ครับซึ่ง 1 บาร์ครับจะมีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 5 ครับก็คือปาสคาลโอเคนะครับนะแล้วก็หน่วยนะครับมิลลิเมตรประหลอดครับอันนี้เจอบ่อยมากใช่ไหมครับก็คือสัญลักษณ์ของหน่วยก็คือ mm ครับ Hg นั่นเองนะครับซึ่ง1นะครับ mm Hg ก็จะมีค่าเท่ากับครับ133ครับจุด32ครับปาสคาลโอเคนะหรือจะเป็นหน่วยบรรยากาศครับนักเรียนนะครับนะก็คือ โอเคนะตรงนี้นะครับหน่วยบรรยากาศครับสัญลักษณ์ของหน่วยครับก็คือ ATM ครับนะก็1 ATM ครับก็จะมีค่าเท่ากับ 1.013 ครับคูณ 10กำลังลบ 5 ปาสคาลครับหรือ 1 ATM เนี่ยก็จะประมาณ 1 บาร์นั่นเองนะครับหรือจะเป็นนะครับ ปริมาณนะครับที่เป็นความยาวครับนักเรียนครับก็คือตรงนี้นะครับคืออังสตอมโอเคนะอังสตอมครับสัญลักษณ์ของหน่วยครับก็คือ A ครับแล้วก็มีเห็นไหมเลขศูนย์กลมๆครับอยู่ข้างบนนะครับซึ่ง 1 อังสตอมครับก็จะมีค่าเท่ากับ 10กำลังลบ 10 เมตรนั่นเองโอเคนะครับนักเรียนครับแล้วก็พลังงานครับหลายๆคนก็รู้จักดีอยู่แล้วครับก็คือหน่วยนี้ครับก็เป็นที่นิยมใช้เช่นเดียวกันครับก็คือแคลอรี่นะครับนะสัญลักษณ์ก็คือ CAL ครับนะแล้วก็1แคลอรี่ครับก็จะมีค่าเท่ากับ 4.2 จูลนั่นเองนะครับนักเรียนครับแล้วก็อุณหภูมิครับนักเรียนอุณหภูมิเนี่ยก็คือหน่วยก็คือองศาเซลเซียสนะครับนะสัญลักษณ์ของหน่วยครับก็แบบนี้นะครับทุกคนก็คุ้นเคยอย่างดีนะครับและถ้าเกิดเรานะครับเทียบกับหน่วยนะครับ SI ครับก็คือองศาเซลเซียสเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเคลวินนะครับแล้วก็ลบ 273 ครับ โอเคนะครับสำหรับนะครับหน่วยนอกระบบ SI ครับโอเคนะนักเรียนก็น่าจะเข้าใจนะครับมากขึ้นครับ นักเรียนครับเพื่อความเข้าใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดครับเรื่องหน่วยวัดครับนะข้อที่1ครับน้องโควิดโอ้โหครับชื่ออะไรไม่มีชื่อครับชื่อน้องโควิดครับแหม น่าจะมีคนคบเยอะทีเดียวนะครับชั่งสารมา19กรัมครับถ้าเขียนให้อยู่ในรูปนะครับหน่วย SI ครับเป็นเท่าไหร่นะครับนักเรียนเอางี้ก่อนครับหน่วย SI นะครับนะคือชั่งสารมาเป็นกรัมใช่ไหมครับแสดงว่าเกี่ยวกับค่ามวลถูกต้องไหมครับนักเรียนพอจำได้ใช่ไหมครับว่าหน่วย SI เนี่ยค่ามวลคืออะไรครับตอบครูหน่อยสิ ตอบครูหน่อยกี่อะไรนะครับกิโลกรัมใช่ไหมครับเนาะกิโลกรัมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนักเรียนลองทำเองกันครับนักเรียน จงแปลงนะครับ19กรัมครับให้กลายเป็นอยู่ในรูปของหน่วย SI ครับคือกิโลกรัมครับนักเรียนลองคิดเองก่อนครับว่าได้เท่าไหร่ครับ ไม่แน่นะนักเรียนบางคนเนี่ยมีความรู้นะครับเรื่องการเปลี่ยนหน่วยนะครับ เก่งอยู่แล้วนะครับลองดูครับ คราวนี้นะครับครูโน้ตให้หน่อยก็ได้นะครับนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะ ไม่เคยเรียนนะครับหรือ ไม่คุ้นเคยนะครับคืองี้นะครับมันจะมีนะครับคำอุปสรรคนะครับนะเวลาเราเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับนะคำอุปสรรคครับที่เราเจอครับก็จะมีด้วยกันหลายหน่วยเหมือนกันครับแต่หน่วยที่เราเจออยู่บ่อยๆครับเช่นคำว่ากิโลนะครับเนาะ K ตรงนี้ครับก็แทนนะครับ10กำลัง3ครับเนาะหรือ M เล็กครับตรงนี้ก็จะแทนนะครับ10กำลังลบ3โอเคไหมครับหรือ ไมโครนะครับไมโครก็จะแทนนะครับ10กำลังลบ6ครับหรืออาจจะเป็นนาโนครับก็คือ10กำลังลบ9โอเคนะอันนี้นะครับเรียกว่าคำอุปสรรคครับอันนี้ครูโน้ตให้แค่ไม่กี่ตัวนะเป็นตัวที่เราเจอบ่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นครับนักเรียนนะครับข้อนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตว่านะครับ น้องโควิดเนี่ยชั่งสารมา19กรัมนะครับจริงๆเนี่ยก็คือ19กรัมก็คือเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนักเรียนนะครับนะ19กรัมคราวนี้เนี่ยโจทย์เนี่ยอยากได้เป็นกิโลครับนะแน่นอนครับถ้าโจทย์อยากได้เป็นกิโลครับนักเรียนก็ใส่คำว่ากิโลไปเลยครับเนาะก็จะกลายเป็นกิโลกรัมแบบนี้แล้วนึกออกปะแต่เนื่องจากกิโลเนี่ยมันแทน10กำลังอะไรครับนักเรียนแทน10กำลัง3จริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ดีเนี่ย นักเรียนนะครับเขียน10กำลัง3ไม่งงนะสัญลักษณ์ตรงนี้แทนสัญลักษณ์10กำลัง3นะครับ ถ้าอยู่ดีครับนักเรียนเขียน10กำลัง3ลงไปตรงนี้เลยครับแสดงว่าค่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหารออกครับด้วย10กำลัง3ถูกต้องไหมครับหรือพูดให้มันง่ายๆขึ้นนะครับนักเรียนเนี่ยก็คือต้องคูณครับ10กำลังลบ3เข้าไปด้วยนะครับ ทำไมต้องทำแบบนี้รู้ไหมเพราะอีกรอบหนึ่งนะกิโลแทน10กำลัง3ครับเพราะนักเรียนต้องคูณ10กำลังลบอะไรครับลบ3เพราะ2ตัวเนี่ยคูณกันก็คือได้10กำลัง0 10กำลัง0ครับก็คือได้1ครับคือพูดง่ายครับค่าจะเท่าเดิมครับปริมาณเท่าเดิมเป๊ะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนี่ก็คืออะไรครับคือหน่วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะครับก็จะตอบเท่านี้เลยนักเรียนตอบนะครับนะ19นะครับคูณ10กำลังลบ3นะครับแล้วก็คือหน่วยก็คือเป็นกิโลกรัม โอเคป่ะ ครูขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับนักเรียนครับข้อนี้ครับคือถ้าเราอยากจะเป็นไมโครกรัมก็ได้นะครับนักเรียนสมมตินะ สมมติครูอยากได้เป็นไมโครกรัมเนี่ยนะครับสมมตินะครับครูแค่สมมติเล่นๆนะ ถ้าเป็นไมโครกรัมครับนะ19แบบนี้ใช่ป่ะไมโครกรัมแบบนี้อ่ะไมโครกรัมเพิ่มเติมให้ไมโครกรัมซึ่งไมโครเนี่ย10กำลังลบ6ใช่ไหมครับ10กำลังลบ6ถ้าอยู่ดีครับนักเรียนแทน10กำลังลบ6ลงไปเนี่ยนะครับค่ามันก็จะ ไม่ใช่เท่าเดิมจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็ต้องคูณ10กำลังครับอะไรครับ10กำลัง6ไม่งงนะเท่านี้เป็น10กำลังลบ6ครับนักเรียนก็ต้องคูณ10กำลัง6เข้าไปครับหน่วยก็จะกลายเป็นอะไรและไมโครกรัมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนหน่วยนะครับนะแบบง่ายๆครับซึ่งนักเรียนสามารถเปลี่ยนได้นะครับโอเคนะครับทุกคน นะครับมาดูข้อที่2นะครับน้องโคโรนาครับโอ้โหชื่ออีกแล้วครับ <laughs> โคโรนาครับตวงน้ำครับมา50มิลลิลิตรนะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปหน่วยลิตรได้เท่าใดนะครับนะข้อนี้ก็ง่ายนะครับนักเรียนนักเรียนลองทำเองก่อนครับ ทำเองก่อนครับ ข้อนี้10วินาทีก็เสร็จครับ ได้นะครับทุกคนนะครับ50มิลลิลิตรครับโจทย์ให้มาเนาะ50นะครับมิลลิลิตรแบบนี้ใช่ไหมครับคราวนี้นักเรียนสังเกตตรงนี้นะ M เล็กนะครับตรงนี้ไม่ใช่ชื่อเพลงนะครับ <laughs> M เล็กตรงนี้นะครับก็คือมันย่อมาจากตรงนี้ครับมิลลิครับมิลลิคือ10กำลังอะไรครับลบ3เพราะฉะนั้นครับนักเรียนสามารถเอา M เล็กตัวนี้ออกไปครับเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้ครับก็คือ10กำลังลบ3ครับหน่วยก็จะเป็นอะไรครับผมหน่วยก็จะเป็นลิตรครับเพราะฉะนั้นครับข้อนี้ครับก็ตอบ50ครับคูณ10กำลังลบ3ลิตร ลบ3ลิตรนะครับไม่งงนะ10กำลังลบ3ครับก็คืออะไรนั่นเองครับทุกคน M เล็กนั่นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือการเปลี่ยนหน่วยนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับหน่วยที่เราใช้ในเรื่องการวัดนั่นเองนะครับ นักเรียนครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูสรุปนะครับหน่วยในระบบ SI กันครับข้อที่1ครับหน่วย SI พื้นฐานครับมี7หน่วยครับคือมวลเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับความยาวครับมีหน่วยเป็นเมตรครับเวลามีหน่วยเป็นวินาทีครับอุณหภูมิครับมีหน่วยเป็นเคลวินปริมาณของสารเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นโมลนะครับ กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับและความเข้มแห่งการส่องสว่างก็จะมีหน่วยเป็นแคนเดลาโอเคนะครับข้อที่2ครับหน่วย SI อนุพัฒน์ครับก็เป็นหน่วยอื่นๆครับที่มีความสัมพันธ์กันทางคณิตศาสตร์ของหน่วย SI พื้นฐานครับเช่นอะไรบ้างครับก็คือลูกบาศก์เมตรครับโมลต่อลูกบาศก์เมตรกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โอเคนะครับนักเรียนครับครูคิดว่าหัวข้อนี้ครับหน่วยในระบบ SI ครับนักเรียนก็จะมีความรู้ครับแล้วก็มีความเข้าใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ